อ่ะเดี๋ยวเล่าหน่อยนี้
เป็นยังไงบ้าง
อยากรู้อะไรอ่ะ
moment ตอนนั้นหรือว่า
เออ
ก่อนนั้นนี้ก็ได้ เราเห็นความรักของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเขาก็รักกันมาก
เออ
ก็รักรัก
อันนี้พูดได้น้ำเสียงของ
รักกันมากๆต่อหน้าเพื่อนที่แบบ เดินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาสวีทกันหวานต่อหน้าเรา
เขารักกัน เขาหวานกันมากตลอดเวลาคือร่วมงานคือเป็นเพื่อนฮาน่าสนิทกันแล้วก็ร่วมงานกับพี่ออฟมาหลายเรื่องเราก็เจอกันตลอดเงี้ยค่ะก็ คือตอนแรกก็แอบห่วงเพื่อน
อืม
แต่ว่าพอเราได้รู้จักกับพี่ออฟจริงๆแล้วว่าเอ้ย มึงไปเหอะ
ตอนแรกที่ห่วงเรื่องอะไร
เออ
อ้าวเราก็ต้องห่วงทุกคนเพื่อนเราอย่างเงี้ยใครจะมาจีบเพื่อนเราจะมาเป็นแฟนเป็นสามีเป็นอะไรผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบเราก็ต้องห่วงดีเฮ้ยดีเปล่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไม่ใช่กูกินอาหารหมาอีกนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ขี้เกียจแล้ว
แต่พอได้เห็นการดูแลแล้วเป็นยังไงบ้างการดูแลของพี่ออฟดูแลฮาน่า
คือ อยากได้พี่ออฟแบบเนี้ยอีก10คนเลย พี่ออฟน่ารักจริง
เราสแกนกรรมเรียบร้อยแล้วเหรอ
สแกนกรรมเรียบร้อย
วิธีของเราคืออะไรคะสแกน
เราอยู่กับเขาเยอะ
เออ
แล้วก็คือเรามองออกว่าคนนี้รักเพื่อนเราเพราะว่าไม่ว่ายามสุขยามทุกข์เนี่ยเขาอยู่ข้างกันตลอดเขาจับมือกันไม่ปล่อย
ก็เหมือนกับว่าเราได้เห็นการเติบโต
ใช่ มันคือบททดสอบของทั้งคู่เพราะว่าเขาก็ผ่านอะไรมากันค่อนข้างเยอะนะคะเราก็เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเราก็เห็นแล้วว่า เขาแบบ นอกจากเพื่อนแล้วเนี่ยก็ยังมีเขาที่คอยอยู่เคียงข้างกันและกันเสมอ แล้วก็น่ารักพี่ออฟน่ารักกับครอบครัวมากๆน่ารักกับทั้งครอบครัวพี่ออฟเองแล้วก็น่ารักกับครอบครัวของฮาน่าเองด้วยแล้วก็น่ารักกับเพื่อนฮาน่าน้องๆทุกคนมากๆค่ะในงานก็คือน่ารักมากถึงแม้ว่าจะเป็นงานเล็กๆแต่ว่า cozy อบอุ่นมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบมันอบอวลไปด้วยความรักแบบ เหม็นความรักอยากกลับเลย
ใน
เออ
วินาทีที่เราเห็น
งานแต่งงานเรารับหน้าที่เป็นอะไรครับรับหน้าที่เป็นอะไร
คะ
รับหน้าที่อะไรคะ
เรารับหน้าที่เป็นอะไรในงานแต่ง
ก่อนหน้านั้นเหรอ
นี่ภายในงานเนี่ย
ในงาน ตอนงาน
ในงานเหรอ
เพื่อนเจ้าสาวคะไม่ใช่
เป็น
เราก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวตลอดอ่ะ
เออ
วินาทีที่เห็นเพื่อนใส่ชุดอะไรที่เกี่ยวกับชุดเจ้าสาวชุดมั่นทั้งสองชุดเป็นไงบ้าง
นะเออ
ชุดสวยมากนะคะคืองานแต่งของฮาน่าเนี่ยเป็นพิธีเขาเรียกว่าเหมือนพื้นบ้าน
อืม
แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นพิธีมีขันโตขันโตแล้วก็มีผูกสายสิญจน์ข้อมือ
อ่าสู่ขวัญ
และสู่ขวัญแล้วมันก็กระซิบบอกว่าขอแบงค์เทานะแบงค์เทา
<laughs> มัดแขนใช่ไหม
ใช่แล้ววันนั้นไม่ได้ติด
ไม่มีเงินไปติดมือไปด้วย
ไม่ค่อย
<laughs> ไม่ค่อยเงินสด
พกไปอะไรเงี้ยสแกนอย่างเดียวแต่ว่าพอดีมีแบงค์ร้อย
<laughs>
ก็ม้วนแบงค์ร้อยไปก่อนละกันสีแดงไปก่อนอะไรอย่างงี้
เออเข้ากับสีชุดเขาเนาะ
ใช่เขาสีชุดอยู่ก็สวยอยู่
พี่ออฟได้ให้คำมั่นสัญญากับเพื่อนเจ้าสาว ว่าเพื่อนๆยังไงบ้างคะในการดูแล
กอดคอกันแล้วก็บอกว่ากูจะรักเพื่อนมึงตลอดไป
เออ จังหวะนี้คือพูดจากใจหรือเมา
ฮะ
เขาเมาด้วยไหม
ถึงแม้จะอยู่ใน status ใดแต่ว่าเชื่อว่ามาจากใจ
เออ
เราหายห่วงเลยเนาะ
หายห่วงไหม
หายห่วงไหมยังห่วง
ในฐานะคนเพื่อนก็ยังห่วงอยู่
ครับ
ตลอดแต่ว่าก็คือวางใจเพราะว่า พี่อ๊อฟเป็นคู่สามีที่ดีที่สุดละ
อ่า
เราล่ะ
ใช
เราแหละเนี่ยแหละเราแหละ
่
ไม่เราเหลือเรา
เราเหรอ
เราน่ะเราน่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เราก็เรื่อยๆไม่รีบ
เออ
สมมติของดีมันจะมาทีหลัง
อ่า
อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่ได้สายหรอก
อ่า อ่า
ในเมื่อเรายัง century ได้เราก็สวยได้ตลอด
เออ
แล้วเพื่อนๆได้มีการแบบเฮ้ยเสนอคน
เออแนะนำอะไรเงี้ย
แนะนำให้เหรอ
เออ
จะให้พี่ออฟแนะนำใครมีแต่ช่องเดียวกันทั้งนั้นเลย อะไรเลย ชอบ คือเป็นคนชอบงานแต่งงานมาก
อืม
ชอบมูดชอบแบบว่าแล้วจะมีงาน wedding เยอะมากใส่ชุดแต่งงานค่อนข้างเยอะมากใส่จนเบื่อแล้วแต่ก็ยังชอบอยู่ชอบบรรยากาศงานแต่งงาน
แต่ว่าการเป็นเจ้าสาวเราค่อยรอเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ ก็คิดว่าถ้ามันจะมีวันนั้นมันก็มีถ้าไม่มีก็เจอกันในละครค่ะ
เออ
ถามถึงเพื่อนเราอีกคนนึงบ้างพลอย
เออ
ต่อหรืออะไรนะเพราะตอนนี้คนก็เป็นห่วง
พลอย ไหน อ๋อพี่พลอยเหรอคะ
อืม
ไม่ได้มีเพื่อน ได้คุยเลย
อ่า
มีแต่ส่งกำลังใจให้กันค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้กันบอกว่าโอเคแบบ ให้แสดงความเหมือนกับว่าเป็นห่วงเป็นใยกันเพราะว่าเราคือพี่น้องกันอยู่แล้วค่ะ
เป็นห่วงเป็นใย
เขาได้มี feedback อะไรกลับมาหาเราไหมครับแบบ
ก็ตอนนี้เนาะตอนนี้พี่เขาก็นิ่งๆค่ะก็เป็นห่วงแกเป็นห่วงกับน้องๆค่ะน้องลูกลูกลูกเงี้ยค่ะก็
ลูก
อยากให้แบบว่าพ่อแม่ทุกคนนะคะก็เห็นใจกันหน่อยคือทุกคนนะคะก็เกิดเหตุการณ์เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าลูกก็ส่วนลูกพ่อแม่ก็ส่วนพ่อแม่อย่าให้แบบ เด็กๆเขามาพูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะค่ะไม่อยากให้ลูกของเพื่อนเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
มาแบบพูดกับน้องๆน้องเขาไม่รู้เรื่อง
เราก็ได้เห็นได้รับรู้เรื่องนี้ว่าแบบน้อง
เออว่าเขาโดนผลกระทบเยอะ
ก็ ค่ะก็ตกใจพร้อมกันเหมือนกันแล้วก็ได้ยินมาว่าแบบเหมือนพ่อแม่ผู้ปกครองเงี้ยค่ะ
พูด
ก็พูดถึงแล้วลูกๆก็ไปพูดให้น้องฟัง
อ่าฮะ
แล้วแบบน้องก็กลับมาเล่าให้ทางบ้านฟัง
อ่า
มันก็ยิ่งแบบ
ไปกันใหญ่
ขนลุกเลยมัน
อืม
คือ มันไม่เกิดกับพวกคุณอะแต่ว่าก็เห็นใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เห็นใจกันหน่อย
แต่ตอนนี้พลอยเขากลับมาเข้มแข็งได้บ้างหรือยัง
หนูเชื่อว่าเข้มแข็งค่ะเพราะว่าครอบครัวค่อนข้างที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็ดูแลแล้วก็มีเพื่อนๆคอยเคียงข้างเสมอหรือว่าถ้าสมมุติว่าแบบพี่ๆได้ดูข่าวอยู่เนี่ยก็คืออยากบอกว่าเพื่อนๆทุกคนก็คือเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้บ้านพี่ด้วยค่ะ
เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้มีข่าว ว่าแบบพลอยเขาเก็บตัวเงียบไม่แบบ
เออไม่เจอใครไม่พบ
หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่า
ค่ะ ค่ะ
หวั่นจะเออ
ค่ะก็คงเก็บตัวดูเก็บตัวจริงๆอะค่ะก็
อืม
ดูแลน้องๆอยู่ค่ะ
แต่เราก็ยังติดต่อพี่เขาก็ยังพลอยก็ยัง
ค่ะ
เขายังติดต่อกันได้
เพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจให้กันค่ะ
มีอะไรที่เรายังเป็นห่วงในตัวพี่เขาไหม
ก็จริงๆแล้วสิ่งที่เหมือนไม่ใช่แค่แม็กกี้นะคะเพื่อนๆในกลุ่มเป็นห่วงก็คือ ถ้าสมมุติว่าพี่ต้องการแบบความช่วยเหลือแบบต้องการให้ไปอยู่ด้วยหรือต้องการกำลังใจเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็คือบอกได้เลยเพราะว่า บางทีเพื่อนก็ เพื่อนบางกลุ่มเนี้ยค่ะเขาก็บางทีก็ไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ไม่กล้าทักหรือบางคนก็ทักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อา
เราตอนนี้คือให้กำลังใจกันก็อยากบอกให้รู้ว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม อืม
จริงๆแล้วเรื่องที่แบบว่าเด็กๆหรือว่าเพื่อนๆแบบแซวมาเนี่ยก็คือพี่พลอยบอกกับพี่แม็กกี้อีกรอบ
ก็ไม่ได้ออกจากปากแม่โดยตรงแต่ว่าก็คือเป็นคนรอบข้างบอกมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบพอได้ยินแล้วรู้สึกหดหู่แบบไม่อยากให้แบบ มีเหตุการณ์แบบนี้เลย
ขออนุญาตจริงๆนะคะพี่แม็กกี้ ก่อนหน้านี้ได้มีการชักชวนหรือว่าอะไรของพี่แม็กกี้ไหมคะ
แม็กกี้และเพื่อนๆไม่มีใครเกี่ยวข้องเลยค่ะเพราะว่าแม่เขาไม่ได้ชวนพวกเพื่อนเลย
อืม
อ่า
ใช่ เราเจอกันแบบปกติเป็นเพื่อนกันปกติ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่เราก็รับรู้ว่าเขาทำ อะไรยังไง
ไม่ทราบเลยรู้เหมือนทุกคนก็คือเรารู้แค่ว่าพี่กันก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแต่ว่าระบบอื่นเราก็ไม่รู้ค่ะเราก็รู้เท่ากัน
รู้พร้อมทุกคน อย่าง พลอยเองเขาไม่เคยมาชวน
อย่างนี้ คนในกลุ่มก็ช็อกเลยสิ
เออ
พอแบบ
พอรู้พร้อมๆกันไม่
แต่ว่าไม่ได้เพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ไม่ได้ถาม
เพราะว่าพี่พลอยไม่ได้มาชวนอะไร
แล้วพลอยก็ไม่ได้มาคุยเรื่องพวกนี้กับเรื่องงานกับพวกเราเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนเราเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทมากๆค่ะก็ไม่ได้มีการคุยเรื่องงานเรื่องนี้เลย
เออ เออ
พอตอนทราบข่าวตอนแรกมีอาการแบบช็อกหรือว่าตกใจไหมครับที่แบบ
ก็จริงๆเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงแต่ก็คือเราก็จะรอให้แม่ๆเขาส่งข่าวมาว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเคครับ ได้ค่ะ
ได้
ขอบคุณครับพลอยขอบคุณค่ะ
ฝากไปดูหนังด้วยนะ